ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ ท่านสราวุธนามศรีรี นายอำเภอขอวังประธานในพิธี พร้อมทั้งคุณนาย และคุณแสงนวลศรีสอน ร้านไทยสิริขอวัง ซึ่งเป็นเจ้าภาพบวงสรวง พร้อมทั้งท่านที่เป็นตัวแทนในการจุดธูปในเบื้องต้น ได้ให้เกียรติเป็นตัวแทนของลูกหลานชาวอำเภอขอวัง นำถวายเครื่องบวงสรวงเป็นลำดับสืบต่อไป ขอเรียนเชิญด้านหน้าโต๊ะบวงสรวงด้วยความเคารพครับ สำหรับทุกท่านที่อยู่รอบๆบริเวณปะรำพิธี ก็ได้น้อมประนมมือ มุ่งจิตมุ่งใจมาสู่ที่โต๊ะบวงสรวง แล้วจะได้กล่าวตามพ่อพราหมณ์นะครับ ด้านข้างด้านหลังยังไม่มีคนเลย ก็ขอเรียนเชิญให้รอบโต๊ะบวงสรวงเลยนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ให้รอบโต๊ะบวงสรวง จับได้ทุกอย่างนะ ท่านนายอำเภอ ซึ่งเพิ่นเป็นพ่อเมือง ท่านคุณนายซึ่งเพิ่นเป็นแม่เมือง ทั้งสองท่านนี้ให้จับบายศรีนะครับ บายศรีหลักเมือง ถือว่าท่านเป็นผู้ค้ำชูบ้านค้ำชูเมือง เอาขอเชิญเลยนะครับ เข้ามาเลยคุณยายมา ไม่ว่าแต่ท่านที่ได้จุดธูป ท่านที่ไม่ได้จุดก็ให้มาจับเหมือนกันนะ วันนี้พ่อพราหมณ์เปิดโอกาสให้เต็มที่นะ
เอามาแม่เจ้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เขา มา มา มา
จากนั้นจับที่เครื่องบวงสรวง จับต่อๆกันก็ได้นะครับ เมื่อพร้อมแล้ว ขอเชิญทุกท่านได้กล่าวคำถวายเครื่องบวงสรวงสังเวยว่าตามพ่อพราหมณ์นะครับ อิมินา
อิมินา
สักกาเรนะ
สักกาเรนะ
พุทธวังโส
พุทธวังโส
ปะคุโน
ปะคุโน
มหาเถระ
มหาเถระ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยัง ภันเต
มะยัง ภันเต
ทีปะธูปะ
ทีปะธูปะ
ปุพพวรานิ
ปุพพวรานิ
พุทธวังโส
พุทธวังโส
ปะคุโน
ปะคุโน
มหาเถระ
มหาเถระ
อภิปูเชมะ
อภิปูเชมะ
อัมหากัง
อัมหากัง
พุทธวังโส
พุทธวังโส
ปะคุโน
ปะคุโน
มหาเถระ
มหาเถระ
ปูชา
บูชา
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นะโมเม
นะโมเม
เทพเทวานัง
เทพเทวานัง
พระหลักเมืองขอวัง
พระหลักเมืองขอวัง
เทวานัง
เทวานัง
สักการะ
สักการะ
วันทนานัง
วันทนานัง
สูปะ
สูปะ
พยัญชนะ
พยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนานัง
โภชนานัง
สุกรมังสัง
สุกรมังสัง
อุชุปะ
อุชุปะ
การะนัง
การะนัง
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
อุทะกังวะรัง
อุทะกังวะรัง
อาคัจฉันตุ
อาคัจฉันตุ
ปะริภุญชันตุ
ปะริภุญชันตุ
สัพพะทา
สัพพะทา
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สันติเทวา
สันติเทวา
มหิทธิกา
มหิทธิกา
เตปิตุมเห
เตปิตุมเห
อนุรักขันตุ
อนุรักขันตุ
อาโรคเยนะ
อาโรคเยนะ
สุเขนะจะ
สุเขนะจะ
ขอเชิญทุกท่านก้มศีรษะลงเล็กน้อยเพื่อเป็นการขอขมาและว่าตามครับ มหาเถเร
มหาเถเร
พุทธวังโส
พุทธวังโส
ปะคุโน
ปะคุโน
มหาเถระ
มหาเถระ
ทวารตะเย
ทวารตะเย
นะปะตัง
นะปะตัง
สัพพัง
สัพพัง
อปาราทัง
อปาราทัง
ขะมะตุโน ภันเต
ขะมะตุโน ภันเต
เทวตา
เทวตา
สัพพะโทสัง
สัพพะโทสัง
ขะมันตุเม
ขะมันตุเม
จากนั้นทุกท่านแบมือทั้งสองข้างออก ยกเทินให้เหนือศีรษะ แล้วตั้งจิตอธิษฐานตามความประสงค์นะครับ บัดนี้ท่านองค์หลวงปู่วัง องค์หลวงปู่มหาแปง อันเป็นพระมหาเถระ พร้อมองค์เทพพรหมเทวาครูบาอาจารย์ ได้รับเครื่องบวงสรวงเสวยสักการะบูชาแล้วท่านเอ๋ย ขอจงได้เสวยเครื่องบวงสรวงแล้วรับสักการะบูชา ขอทรงมีพระเมตตา เปิดดวงเปิดบารมีให้กับ บอกชื่อนามสกุลของท่านดังๆ ครับ หนึ่ง สอง สาม
นายสุชาติ บุญอา
ในนามลูกหลานอำเภอค้อวังทุกท่านครับ นะเปิดบุญโมเปิดบารมี พุทธเปิดวาสนา ธรรมเปิดรับทรัพย์ ยะเปิดรับโชค มะขจัดโรคโรคาอะโตชะตาราศี อุทิศดวงกับร้ายให้กลายเป็นดี นะชาลีติเปิดเงินให้ไหลนอง เปิดทองให้ไหลมา เปิดกิจการให้ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมั่งมี เปิดดวงให้เป็นเศรษฐี เป็นอภิมหาเศรษฐี เปิดราศีรับโชครับโภคทรัพย์จากเงินตราจงหลั่งไหลเข้ามา เป็นอเนกอนันตัง เป็นเงินร้อยล้าน พันล้าน หมื่นล้าน แสนล้าน ล้าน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  แม้ลูกหลานจะประกอบธุรกิจธุรกรรมการงานสิ่งหนึ่งประการใด ขอจงอย่าได้มีอุบัติเหตุเพศภัยมาบังเบียด จงอย่าได้มีเสนียดมาก้ำกราย จงเปิดทิศเปิดทางให้สำริดสำเร็จได้สมดังประโยชน์ ขอพันเชิญช่วยเอื้ออำนวยสรรพพรอันพิสุทธิ์ที่ให้แก่ลูกแก่หลาน ให้เพิ่มพูน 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 สวัสดีศรีสวัสดิ์ให้แจ้งจัดเจตจำนง แม้นมั่นคงทุกคำมี ขออย่าได้มีวิปลาสด้วยอำนาจประนมมิตร ลูกหลานน้อมเคารพ องค์หลวงปู่วัง องค์หลวงปู่มหาแปง องค์เทพพรหมเทวาครูบาอาจารย์ ขอจงมาบันดาลให้ลูกหลานจงสมประสงค์ จงทุกประการเด้อเทอญ สาธุ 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 ลำดับต่อไปท่านพ่อเมืองพร้อมคุณนายได้กรุณาหยิบข้าวตอกจากพ่อพราหมณ์ครับ ด้านหลังครับ ขออนุญาตนะครับ หนึ่งกำมือเต็มๆ แต่อย่าเพิ่งโปรยนะครับ ท่านนายอำเภอ ท่านคุณนาย และทุกท่านที่ร่วมในพิธีนะครับ หยิบข้าวตอกได้เลยนะครับ ท่านละหนึ่งกำมือนะครับ แต่อย่าเพิ่งโปรย พ่อพราหมณ์จะให้อนะสัญญาณนับ 1 ถึง 3 เราค่อยโปรยพร้อมๆ กัน ข้าวตอกดอกไม้ที่อยู่หน้าโต๊ะบวงสรวงได้หมดเลยนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ได้หมดเลย หยิบไปเผื่อกันด้วยนะครับ นะ ท่านละหนึ่งกำมือ นะ เมื่อพ่อพราหมณ์นับ 1 ถึง 3 เน้นย้ำว่าต้องโปรยให้สูงๆ เท่านั้น เมื่อโปรยเสร็จ พ่อพราหมณ์จะกล่าวคำว่า ขอวังศรีวิไล ก็ให้ไชโยนะครับ เราจะกล่าวอยู่สามครั้ง เอา ขออนุญาตซักซ้อมก่อนนะครับ แต่อย่าเพิ่งโปรยนะ ขอวังศรีวิไล ชัยโย โอ้ย ยังไม่เป็นงานเลย เอาใหม่นะ เอาอีกรอบนะครับ ก่อนที่เราจะโปรยจริงๆ นะครับ ขอวังศรีวิไล ชัยโย นั่นละ อย่าเพิ่งโปรยนะครับเด้อ ผู้ใดโปรยแล้วไปนำเก็บมาเบิดสุเม็ดเด้อ เน้นย้ำว่าต้องโปรยให้สูงๆ เจ้าหน้าที่จับภาพกรุณาจับให้ชัดให้แน่นอนนะ เพราะภาพนี้จะเป็นภาพในประวัติศาสตร์ จะเป็นภาพที่สวยที่สุดในโลก และเป็นห้วงเวลาเป็นมุมภาพที่สวยที่สุด เอาเตรียมนะครับ เน้นย้ำอีกครั้ง ต้องสูงสูง หนึ่ง สอง สาม โปรย ขอวังศรีวิไล ชัยโย ขอวังศรีวิไล ชัยโย ขอวังศรีวิไล ชัยโย เชิญทุกท่านประจำที่ครับ สัพพทุกขาวินาสสันติ สัพพพยาวินาสสันติ สัพพโรคาวินาสสันติ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิการยตถาคโต สิทธิเตโช ชโย นิจจัง สิทธิลาโภ นิรันตรัง สัพพโสตถีภวันตุเต ขอสัพพพรที่ว่าเลิศประเสริฐยิ่ง สรรพสิ่งจิตตั้งมั่นพันประสงค์ สรรพกิจจิตตั้งมั่นสมดังจิตเจตจำนง จงมาประสาทประสิทธิจิตแด่ลูกหลานชาวอำเภอขอวังยาช้าง ดังข้าพระผองบวงสรวง ถวายสักการะบูชา ตามองค์การแห่งเวทมนต์พระคาถา โสทีเถิด เอวังโหนตุประสิทธิเม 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 เทอญ สาธุ สาธุดังๆ ครั้งที่หนึ่งให้ได้เงินเป็นกอง สา
ธุ
สาธุดังๆ ครั้งที่สองให้ได้ทองเป็นหาบ สา
สาธุ
สาธุดังๆ ครั้งที่สามให้ได้โชคลาภหลั่งไหลเนืองนอง
สาธุ
ปี 2567 กำลังจะผ่านไป ปี 2568 กำลังใกล้จะเข้ามา พ่อพราหมณ์ขออวยชัยให้พรทุกๆ ท่าน จงเป็นผู้ที่มีเงินร้อยอย่าได้ขาดวัน เงินพันอย่าได้ขาดเขิน เงินหมื่นอย่าได้ขาดแคลน เงินแสนอย่าได้ขาดบ้าน เงินล้านอย่าได้ขาดกระเป๋า ทุกค่ำเช้าให้เป็นผู้ที่มีแต่ความสุข ไม่มีทุกข์และก็ไม่มีโศก ไม่มีโรคและก็ไม่มีภัย ขอจงมีแต่คำว่า ว่าพร้อมกันคำละสามครั้งนะครับเด้อ ได้ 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 ให้ว่าพร้อมกันกับพ่อพราหมณ์ นี่สะพ่อบ่เบิดหนี้บ่เบิดสินจักเทื่อ เอาพร้อมกันนะครับ คำละสามครั้งนะครับ ได้ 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 หยุด ดี
ดี ดี ดี
หยุด มี
มี มี มี
หยุด รวย
รวย รวย
ว่าตามนะครับเด้อ รวยแน่นๆ
ๆ รวยแน่น
รวยเร็วพลัน
รวยเร็วพลัน
รวยแบบอัศจรรย์
รวยแบบอัศจรรย์
เร็วพลันทันใจ
เร็วพลันทันใจ
ด้วยเทอ
ด้วยเทอญ สาธุ
สำหรับยอดปัจจัยยอดมงคล ที่ทุกท่านมาร่วมต่อยอดต่อแบงค์แต่งบุญในวันนี้ เป็นจำนวนปัจจัย 5,329 บาท
เอาคืองามแท้เนาะ
5,329 บาท 5329 5329 เข้าในเราก็บ่ยัง สา
สาธุ โอ้ ดีงาม
ต่อไป
329
เชิญท่านอาจารย์พิธีกรได้สืบสานต่อเลยครับผม